สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Dr.Tulaya Community ค่ะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าเราจะเตรียมตัวก่อนมาตรวจรักษาตาเนี่ยเราจะต้องเตรียมอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้หมอจะเล่าให้ฟังค่ะว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรก่อนที่จะมาพบกัน ก่อนที่จะมาตรวจเพื่อที่จะรักษาสายตานะคะ บางคนเลือกที่จะมาทำสิ่งเหล่านี้ในวันเดียวให้เสร็จเลย บางคนก็เลือกที่จะมาตรวจก่อนนะคะ แล้วก็ทำผ่าตัดในอีกวันหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นหัวใจสำคัญอยู่ที่การถอดคอนแทคเลนส์ค่ะ ถ้าเราใช้คอนแทคเลนส์แบบ soft เราควรจะต้องถอดคอนแทคเลนส์ให้ได้อย่างน้อย 3 วันนะคะ 3-7 วันกำลังดี ถ้าใครใช้แบบแข็งก็ 7 วันถึง 1 เดือนนะคะ หรือพวก RGP หรือ Semi Hard เนี่ยก็บางครั้งเนี่ย 7 วันถึง 1 เดือนเลยนะคะ นอกจากการถอดคอนแทคเลนส์ที่สำคัญแล้วนะคะ การดูแลตัวเองให้พร้อมที่จะทำได้นะคะ คืออะไร ก็คือว่าในปัจจุบันคนเนี่ยจะตาแห้งเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะยุคนี้นะที่เราใส่มาสก์กัน แล้วก็ตัวมาสก์ทำให้เกิดไอ แล้วก็ปะทะไปที่กระจกตา บางครั้งทำให้ตาแห้งได้ ก็เลยอยากจะแนะนำว่าในช่วงเวลาที่ก่อนจะมาตรวจนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะขยันหยอดน้ำตาเทียมได้วันหนึ่งให้ได้ 4-8 ครั้งนะคะ ก่อนมาตรวจ ก็จะช่วยเพิ่มโอกาสที่จะไม่มีอาการตาแห้งจนทำให้ ทำไม่ได้นะคะ นอกจากนั้นในท่านที่มีโรคประจำตัวอยู่หรือรักษาโรคตาอยู่ที่ใดก็ตามนะคะ ก็อยากให้พูดคุยกับคุณหมอที่ดูแลอยู่นะคะ ว่าอยากจะทำเลสิกนะคะ สภาวะของตนเองนั้นจะทำได้หรือไม่ ให้มีการพูดคุยกับคุณหมอที่ดูแลรักษาโรคทางกาย แล้วก็โรคตาของเราเพื่อที่จะเตรียมตัวมาตรวจนะคะเท่านี้เองเลยค่ะ การเตรียมตัวนั้นไม่ยากอะไรนะคะ มีแค่นี้เอง แต่ในวันที่เราจะนัดนะคะ เราก็จะต้องนัดมา ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย นอกจากประวัติของการรักษาสายตาแล้ว การรักษาตา การรักษากายแล้ว ปัจจุบันจะมีคำถามเกี่ยวกับโควิดมากขึ้น อย่าเพิ่งรำคาญนะคะ จะต้องถามว่ามาจากไหน ได้วัคซีนหรือยัง อะไรเหล่านี้ด้วย จะเป็นคำถามที่เพิ่มขึ้นมาในยุค New Normal นี้เพื่อประโยชน์สูงสุดในความปลอดภัยของทุกคนค่ะ จะเห็นว่าการเตรียมตัวก่อนทำเลสิก คอนเซปต์นั้นไม่ยาก ก็คือทำให้ตาพร้อมนะคะ ตาพร้อมทั้งตาของเรา แล้วก็ประวัติของการดูแลตาและตัวของเรานะคะ นอกเหนือจากนั้นในปัจจุบันในภาวะ New Normal ก็จะมีเสริมเรื่องของโควิดเข้ามาด้วย อย่ารำคาญกันในการที่จะเตรียมตัวให้ดีนะคะ วันนี้หมอมาเล่าวิธีการเตรียมตัวก่อนมาพบกันค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะปฏิบัติตัวได้อย่างดีนะคะ เพื่อทำให้ได้รับการรักษาสายตาในวิธีที่เราเลือกนะคะ วันนี้หมอก็ขอลาไปก่อน เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นที่นี่เกี่ยวกับผู้ที่อยากรักษาสายตานะคะ Dr.Tulaya Community วันนี้บ๊ายบายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ